แกในบรรดาหนังใหม่นะครับที่จะมาเดือนหน้านี้ครับวันที่ สอง พฤศจิกายนครับ หนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจครับ สร้างมาจากเกมในตำนานนะฮะอย่าง Five Nights at Freddy's นะครับผม หรือชื่อไทยครับกับ ห้า คืนสยองนะครับที่ร้าน Freddy นะครับผม แกหนังน่าดูมาก แล้วอย่างคือตัวหนังเรื่องนี้ครับ สร้างมาจากเรื่องนะครับที่เป็นตำนานครับ อย่างชื่อเรื่อง The Bite of 87 หรือตำนานกัดสยองปี แปดสิบเจ็ด นะครับผม ซึ่งขอย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็น creepypasta นะครับหรือเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องไป น่ากลัวขนาดนั้นมันเป็นเรื่องแต่งนะครับผม ซึ่งตัวเรื่องจริงนะครับโหค่อนข้างยาวมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะขอมาสรุปสั้นๆแล้วกันครับ
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria, where fantasy and fun come to life. Hit it, guys. We're going to have so much fun together.
โดยเหตุการณ์ครับ The Bite of 87 หรือตำนานกัดสยองปี แปดสิบเจ็ด ครับ เกิดขึ้นครับในร้านอาหารดังครับในยุค แปดสิบ ที่หลายครอบครัวเนี่ยต้องชวนกันไปทานครับกับร้าน Freddy Fazbear Pizza นะครับผม โดยนะครับความพิเศษของร้านนี้ครับเขาจะมีตัวหุ่นมาสคอตที่สามารถขยับตัวได้หลายตัวเลยทีเดียวครับ โดยนะครับจุดเริ่มต้นของเคสนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อตำรวจเนี่ยเขาสามารถจับตัวคอตกได้คนหนึ่งครับที่ทำการสวมมาสคอตหลอกเด็กไปคอตกทั้งหมด ห้า คนเลยทีเดียวครับ โดยนะครับตำรวจเนี่ยทำการสอบสวนผู้ชายคนนี้ครับ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ทำการปริปากพูดอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียวครับทำให้การค้นหาร่างของเด็กทั้งห้าคนเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ และก็ไม่สามารถค้นพบได้นั่นเองครับผม โดยนะครับหลังจากที่มีข่าวนะครับเคสคอตกนี้เกิดขึ้นครับก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นภายในร้านและก็มีเรื่องเล่าต่อมาครับว่าอย่างเช่นเนี่ยตุ๊กตากลบางตัวเนี่ยทำการยืนนะครับจ้องไปที่ลูกค้าเป็นเวลานานอย่างขนลุกครับขณะที่กำลังแสดงโชว์อยู่นั่นเอง หรือว่าจะเป็นเคสที่พบนะครับของเหลวสีแดงครับไหลออกมาบริเวณรอบดวงตาครับของตัวหุ่นมัสคอตเหล่านั้น หรือว่าจะเป็นเคสครับที่เด็กบางคนเนี่ยได้กลิ่นบางอย่างครับออกมาจากตัวของตัวหุ่นมัสคอตคล้ายๆกับกลิ่นซากสัตว์นั่นเองครับผม โดยครับมีวันหนึ่งครับผมเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในร้านครับตัวหุ่นมัสคอตครับได้เข้าไปกัดครับที่บริเวณหัวของลูกค้าครับทำให้ตัวกลีบสมองด้านหน้าของลูกค้าคนนั้นครับได้รับความเสียหายไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไปครับทำให้ตัวร้านนี้ครับถึงกับถูกสั่งปิดทันทีนะครับผม และก็นะครับมีข่าวล่ำลือครับเกี่ยวกับตัวยามรักษาความปลอดภัยที่มาดูแลบริเวณนั้นครับว่าหุ่นพวกนี้ครับยังคงมีชีวิตอยู่นะครับผม โดยเรื่องราวทั้งหมดก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนะครับตัวเรื่องเล่าแค่เนี้ยก็เฮ้ยเราว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ ยิ่งไปดูอ่านเต็มๆแล้วเนี่ยยิ่งการนะครับนำเรื่องราวนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์โดยมีทั้งคนแสดงแล้วก็มีตัวหุ่นมัสคอตที่หลุดมาจากเกมครับผม แล้วก็ได้ทีมผู้สร้างจากทีมเมแกนด้วยครับผมแกเมแกนก็น่ากลัวนะ ยิ่งทำให้เพิ่มอรรถรสในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆครับผม อย่าลืมนะครับ ใครสนใจสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้า หรือว่าไปรอดูได้เลยครับวันที่ สอง พฤศจิกายนกับ Five Nights at Freddy's หรือ ห้า คืนสยองในร้านเฟรดดี้ครับ
Ghost children.
Possessing giant robots?
Tell me how to stop them.
You don't. It's too late. He's coming.